ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมปอนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่ในเกมนะครับ ผมก็โหลด skin ใหม่มานะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะแต่งยังไง แต่งมันก็ไม่เท่นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันแล้ว อี พี หนึ่งนะครับนี่ผมเกิดมาผมก็จะมาอยู่ตรงนี้นะ เจออะไร เราไปตัดไม้กันดีกว่า โอ้ยเดี๋ยวน้องผมเข้ามานี่ใช่ไหม น้องผมเจอสูแล้วโอ้ยหลังอ่ะ นี่น้องผมเด็กแนวเด็กแนว น้องสวัสดี
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนเอา
มานี่ดิ อยู่ข้างหลังเนี่ยตามมัน เดี๋ยวเดี๋ยวตังไปตัดอ้อยฝั่งโน้นให้หน่อยนะ
ไหนวะ
เดี๋ยวพี่ฆ่าไก่ก่อนเจ้าไก่
โอ้ยน้ำตกตรงนี้วะ
ไก่จ้าสวัสดีจ้า สวัสดี อยู่ ดูตุ๊ดตุ๊ดจะเหลือเดี๋ยวเลย มึงไม่ยอมตอบกูอ๋อตอบแล้วเหรอ นายตอบแล้วยัง ยังไม่ตอบสิล่ะ เดี๋ยวพี่ไปตัดไม้ก่อนอู้เจอแกะ
โอเค
ไม่ฆ่าไม่ได้แล้ว ไม่ฆ่าไม่ได้แล้วไม่ฆ่าไม่ได้ แกะ เราจะไม่มุม
อุ้ยเห็นหมูอ่ะ
ฆ่าดิรออะไร โอ้โหต่างอะไรวะแป๊บเดียวเนี้ยพี่อยู่แล้ว
ข้ามไก่ก่อน
แม่มาถึงยุค
ทำไมอ่ะ
ชีวิ่ง โอเค
หยุดนะหมู
ผมเป็นลูกมันบอกมันบอกมันบอกกูไม่หยุดตั้งอย่าฆ่าลูกมันนะ
ทำไมอ่ะ
มันน่ารัก เรียกว่า เจ๋ง
โอ้
เฮ้ยฆ่าแกะฆ่าแกะทำเตียง ไม่เอาเตียงไง เดี๋ยวให้นอนข้างถนนเลย
ไม่ให้แกบ้าง
ต้นหนึ่งแม่งได้แปดอันเลย
ไอ้นี่
มันแบบเป็นต้นไม้ซับซ้อนอะ มันผมไม่ชอบมันมันเกินไป
แล้วทำไมถึงเล่นด้วยกันได้
ทำไมทำไม
เพราะพี่อัดคลิปไง
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ได้เพราะมันอัดคลิป อ่ะ โอเค ถ้าเกิดมันมืดก่อนแล้วเรายังพับเตียงไม่ได้เราก็ต้องไปอาศัยในถ้ำ เราลำบากมากเอ้ยตัง
อะไรอ่ะ
ทำหรือเปล่า โอ้แก
พี่อยู่ไหนอ่ะ
แกมาหลอกเอาไอ้ตังอยู่ไหน
พี่
พี่ต้องถามตังมากกว่าตังอยู่ไหนตังฆ่าแกะหรือยัง
ฆ่าแล้วอ่ะ
แล้วก็เจอแกะอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเจอวัวเจอวัว
โจ วัว
ไปฆ่าก่อน
อุ้ยเจอแกะอีกแล้ว
โหแกะเยอะมาก
เหรอฆ่าดิ
เออ
กี่ตัวนับดิ
สองตัว
เออตังฆ่าเลยตังมีขนแกะหนึ่งอันใช่ไหมล่ะ
ไอ้วัว ใช่
เออตังฆ่าตังก็คราฟเตียงได้พี่ก็คราฟได้นี่ถ้าเกิดพี่ฆ่าตัวนี้นี่ อึ๊บ
เฮ้ยทำไมวัวมันวิ่งเร็วชิบเป่งเลย
ตังอยู่ไหนวะ
แม่แม่ไอ้ไอ้วัวว่าแกจะไปไหน แม่ตายซะ
นั่งอยู่ไหนนี่
ได้เนื้อด้วยเดี๋ยวข้ามไปฆ่าแกะก่อน มีลูกแกะด้วย
ตังอยู่ไหน เฮ้ยตังอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ย หาตังไม่เจอ
น้องอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็ไม่บอกว่าพี่หาอยู่ฝั่งไหนเนาะ โอ้อะไรวะ
อืม
ตอนนี้ต้องฆ่าวัวก่อนอาหารหมดแล้วจ้าอาหารหมด
ไม่ทำไมใส่ไม่ได้วะ
เอาตังออกอะ
ว่าทำไม
เปล่าอ๋อ
ได้อ้าว
ว่าแล้วว่าตังต้องหลุดเพราะว่าเมื่อกี้มันค้างอยู่ฝั่งหน้าจอพี่
แล้วกูจะไปเกิดที่ไหนเนี่ย
ถ้าเกิดเข้าไม่ถ้าเกิดเข้าไม่ได้พี่ไม่รู้เลยเอาแต่ก็ต้องเกิดที่เดิมสิ โช ชึบเข้าได้ไหม
ไม่ได้อะไม่ได้
หน้าพี่ว่าแล้ว เดี๋ยวท่านผู้ชม
ผู้ชายเก็บเนื้อได้ตั้งเยอะเลย
ถ้าเกิดตังเข้ามามาได้อีกครั้งหนึ่งเนื้อตังก็เหมือนเดิม
ได้แพ้ต้องหลายอันหน่อย
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมที่มันมีอ้อย
ใช่
ตังอยู่ฝั่งที่มันมีอ้อยเหรอ
เออ แล้วก็ข้ามมาเห็นแกะไหมสองตัว
ถ้าเกิดไม่เห็นนะ แสดงว่ามันหายไปแล้ว โอเคต้องกินเนื้อดิบไปก่อนเพื่อประทังชีวิต
ไม่ไม่มีอ่ะทำไมไม่มี เอาใหม่
เอียน้ำเน่าเยอะแยะคลิป
เดี๋ยวข้าจะเป็นคนขวาง เปลี่ยนชุดแป๊บ
ตุบปะปะ ตุบปะปะ ตุบโอ้โหเก็บอ้อยก็เก็บไม่หมดจาน
อืม
ชึบโอเคได้อ้อยมาสี่อันถือว่าคุ้มอุ้มอุ้มอยู่อายุอูอู
เอาตัวไหนดีตัวนี้ดันไป
เออโอ้โห
เอาตัวนี้ดีกว่า
เรียกด้วยเหรอ ดู skin
ทำไงดีวะ อยากรู้เลยอะ
ดู skin พี่เนาะดู skin พี่
ของพี่แหลกไหมอะ
ไม่แหลกนะ โอ้ยแหลกละนิดหนึ่ง นี่ไงแกะสองตัว อ้าวเห็นหนึ่งตัว
นั่นแหละหนูเห็นตรงนี้ละ
หนึ่ง ว้าเด ดูดูเบเบ ดูดูเบเบ
ทำไงวะ เหมือนเล่นด้วยกันได้
เร็วดีตังเกิดตังไม่เข้าถ้าเกิดตังเข้ามาไม่ได้พี่ก็ อันนี้ตังไม่ได้พี่ก็ต้องรอตังตรงนี้ตลอดไป งั้นรอตอนที่น้องผมเข้ามาได้นะครับ โอเคครับตอนนี้น้องผมก็หายังหาทางเข้าไม่ได้นะครับเชื่อมตอนนี้กันแล้วก็ตามโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อเลย
ลองปิดเครื่องก่อน
แล้วตรงนี้ผมตอนที่ผมรอน้องผมมาขุดเอาไว้ งั้นผมจะไปเก็บข้าวปุ๊บได้แล้ว เราต้องรอน้องเข้ามาปุ๊บเล่นไปเรื่อยจนกว่าจะ สิบสี่สิบห้าอู้แกะสามตัว เยอะมาก ปิดเครื่องอ่ะ โอเค เราจะต้องขุดข้าวไปเยอะ
นี่แหละ นี่แหละ ตอนนั้นหนูก็เห็นตรงนี้แหละ
ผมได้ข้าวเยอะมาก อันนี้ขุดปุ๊บปุ๊บ
เก็บไปแล้ว
ไม่เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วห้าโอเค โอเคได้แล้ว ชึบชึบ ชึบ ตอนนี้ผมได้ข้าวแค่แปดอัน โอเคสิบอัน เอาว่ะเอาว่ะ จึ๊บ
อาหารน้องมีตั้งเยอะเลยอ่ะ
เหรอ
อืม
โอ้ย มันไม่สบายหรือเปล่า <coughs> เจ้าหมูเจ้าหมูเจ้าหมูเจ้า หมู ได้เนื้อมาสองอันสองอันสองอัน เยอะเยอะ เยอะเยอะ โอ้ย ตังอยากไอได้ไหม ตืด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  ตืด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  ทึนตืด โอเค เรียบร้อยปึ๊บปึ๊บไม่หมดแล้วเหรอ
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
เย้เจอสักที
เย้ ก็ไม่รู้ว่าแผนนี้จะสำเร็จ
แผนปิดเครื่อง
อะ
เออเออ
โอเค รีบเข้ารีบเข้าโอเค
เออเออ
เราช่วยขอให้ได้เถอะ
สาธุขอให้ได้
โอ้ยไม่ได้
พระเจ้า พระเจ้าจะต้องสาธุเลยเหรอ งั้นต้องนอนก่อนนะ นะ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  เราต้องนอนก่อน ไม่ ซอมบี้หรือเปล่าหรือว่ามันยังไม่มืด เออช่างแจ่มใสเหลือเกิน ช่างแจ่มใสมากมาก
โอ้ ย ทำไมเข้าไม่ได้วะ
ไม่รู้อ่ะ ช่างแจ่มใสเหลือเกิน สวัสดีนะว่าอาทิตย์แล้วมันจะ ไม่ฟังเลย <coughs> นอนดีกว่า
อ่ะเมื่อกี้เห็นอ่ะ
งำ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  ล้างหน้าสักหน่อยดีกว่าโยโย่ล้างหน้าโยโย่ เอตรงไหนหน้าน้ำสะอาดเอาไง จุ่มโอ้ยว่ายน้ำไม่เป็น โอ้ผม ผมเปียกหมดเลยสลับก่อน ไม่ใช่หมา ชึบชึบ
ฟังไว้ ใจ
โอเค เอ็ก ทำไปเล่นมาครับ
อือฮึ
แต่วิ่งไปเรื่อยแล้วตอนเราจะออก อ่าหมูน้อยหมูน้อยหมูน้อย ได้อยู่ก็ยังดี
จน
โอ๊ยไม่ดีแล้วช่วยด้วยเอือเอือเอือ ถ้าเกิดตายแล้วของไม่ตก สวยเลย เฮ้ยไม่ยอมแน่ไม่ยอมเสียอาหารแน่นอน ไม่ตายต้องไม่ตายให้ถ้ำ ใช่ถ้ำไหม ใช่ถ้ำไหม ขอให้เป็นถ้ำเออไม่มันก็ถ้ำนี่วะ ลูกก็ถ้ำหรือเปล่า เย้เจอถ้ำแล้ว ทุบ ทุบ ทุบครับ ทุบครับ ทุบครับเดี๋ยวรอตอนที่ไปหาสร้างบ้านเลยครับ โอเคครับผมคิดว่า สร้างบ้านใน อี พี หน้าเลยก่อนเรา ถ่าย สิบห้านาทีไปเลยนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะมาเออเผาอาหารกินกันก่อนนะโอเค อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ โอเคไม้ยังมีอยู่ปึ๊บเอาไปหนึ่งสองสาม เราต้องเอาถ่านมาเผาเลยครับ กูจะตายแล้วเร็วหน่อยเร็วเร็วหน่อยจึ๊บ เร็วเร็วหน่อยเร็วเร็วหน่อย ฉันรีบร้อนหน้าหน้าหน้าเนี่ย จึ๊บ ได้แล้ว ออกหน่อยจึ๊บ ชึบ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  ตื้อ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  จึ๊บจึ๊บ โอเคได้แล้วรีบกินเลยได้เนื้อ บุบหืม มันอย่างอร่อย ก่อนนะทานจะหมดไหม ไม่น่าหมดนะโอเค ไป เดี๋ยวให้เดี๋ยวนะ
อ้าวทำไมมันมีหน้าขึ้นมาอย่างนี้อ่ะ
อ๋อ กดกดไอ้นี่ดิ นั่นแหละกดนั้น เอานี้ไปอันสุดท้าย โอเคเดี๋ยวเราจะมาครับ กล่องกันเลย โอเค เรามาสร้างกันอยู่แค่นี้ก่อน จึ๊บ จึ๊บ ปุ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บโอเค ไปหาอาหารกันต่อดีกว่า ปึ๊บปึ๊บตื้อตื้อตื้อ มันอยู่ข้างหน้าบ้านเราเลยเย่ จึ๊บ ของกินที่แสนอร่อย ไก่ด้วยไก่ด้วยโอ้ย ตกไม่เป็นไร เอามาเผาก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวนะใช้อะไรเผาก่อนดี อันนี้ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวกันนะ ใช้อันนี้เผา ดีกว่า อันนี้ อันนี้ มันไม่มีเกินไปไง โอเค ทำให้มันเร็วขึ้นปึ๊บ มันมืดก่อนนะมันไม่มืดหวังว่าคงไม่มืดก่อนนะ ปึ๊บ โอเค ไก่โอ้โหไก่สองตัว ชึบโอเคเนื้อไก่อีกเนื้อไก่อีก ใครอยากได้เนื้อไก่เนื้อไก่เนื้อไก่สิบสามนาทีแล้วครับโอเค ห้านาทีเลยก็ได้ โอเค เอ้าเอ้าจะเดินไปไหน โอ้ เอ้ยทางกลับบ้านไม่ทางกลับบ้านทางกลับบ้านนี่ไง จึ๊บจึ๊บ หวังว่าคงพอนะโอเคปึ๊บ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  มา เฮ้ยก่อนนะเดี๋ยวคราวนี้เราไปหาอะไรเลยก็ได้ โอเค หนึ่งสองสาม ไม่ ตัด ไม่งั้นตายแน่นอน ตัดไม้กัน โอเค ชิงชิง ชิงชิง โอเค ตัดไม้ ตัดไม้ โอ้ไม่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 เดี๋ยวเราตอนที่เข้าไปหาฐานท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมเดินมาจากบ้านตรงนั้นนะครับนะตรงนั้นนะ นั่นแหละ ผมก็เจอปุ๊บเลยเหล็กเดี๋ยวเราจะมาขุดกัน โอ้โหจะทันไหมอ่ะ โอเคงั้นขอตัดคลิปไปก่อนนะ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยครับวัน วันนี้เดี๋ยวผมก็จะวันนี้ผมเริ่ม ep หนึ่งนะครับ วันนี้ขอลาไปนะครับ สวัสดีครับ